สำหรับ คลิปนี้นะคะจะมาดูในเรื่องของใยประสาทนะคะหรือว่า nerve fiber นะคะจากการศึกษาของโครงสร้างของเซลล์ประสาทในครั้งที่แล้วเนี่ยเราพบว่า ใยประสาทมีด้วยกันสองรูปแบบด้วยกันนะคะชนิดแรกเนี่ยก็จะเป็นใยประสาทสายสั้นๆนะคะที่แตกแขนงออกมาจากตัวเซลล์ประสาทนะคะซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลายแขนงด้วยกันเลยนะคะเราจะเรียกมันว่าเดนไดรต์นะคะเดนไดรต์เนี่ยมีแขนงมากมายนะคะมีหน้าที่ในการรับกระแสประสาทหรือว่ารับความรู้สึกนั่นเองนะคะจากรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าเดนไดรต์เนี่ยจะถูกเกาะติดด้วยปลายแอ็กซอนของเซลล์ประสาทอื่นๆจำนวนมากเลยนะคะมาเกาะติดเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการส่งกระแสประสาทหรือสัญญาณประสาทเข้ามานั่นเอง นะคะส่วนเซลล์ประสาทประเภทที่สองเนี่ยคือเซลล์ประสาทเส้นที่ยาวๆที่สุดนะคะมีด้วยกันแค่หนึ่งเส้นเราจะเรียกมันว่าแอ็กซอน นะคะปลายของแอ็กซอนเนี่ยจะแตกแขนงได้เราเรียกว่าเทโรเดนดรอนส่วนปลายสุดเนี่ยจะแตกเอ่อจะพองออกเป็นกระเปาะเราจะเรียกว่า axon terminal หรือว่า synaptic knob synaptic bouton ก็ได้ตรงนี้เนี่ยจะมีหน้าที่ในการเก็บสารสื่อประสาท นะคะไว้สำหรับส่งสัญญาณประสาทให้กับเซลล์ประสาทถัดไปหรือหน่วยปฏิบัติการอื่นๆเช่นกล้ามเนื้อหรือต่อมต่างๆได้นั่นเอง นะคะ แอ็กซอนเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่สองรูปแบบนะคะแบบแรกเนี่ยจะเป็นแอ็กซอนที่มีไมอิลินหุ้มเราจะเรียกว่า myelinated nerve fiber นะคะจากรูปเนี่ยก็คือตรงบริเวณที่มันมีการโป่งพองออกเป็นท่อนๆนั่นเองนะคะไมอิลินเนี่ย จะเกิดจากเซลล์ที่ชื่อว่า Schwann cell นะคะจากรูปนะคะดูจากรูปหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะตรงจุดกลมๆสีฟ้าๆอันนี้คือลักษณะของแอ็กซอนนะคะแอ็กซอนที่แสดงในลักษณะของการ cross section ส่วนเซลล์สีน้ำตาลคือ Schwann cell จะเห็นว่า Schwann cell เนี่ยจะค่อยๆยื่นเอาเยื่อหุ้มเซลล์ของตัวเองเนี่ยมาพันโอบรอบแอ็กซอนพันม้วนม้วนม้วนไปหลายๆชั้นเลยแล้วก็ดันให้ไซโตพลาซึมกับนิวเคลียสของตัวเองเนี่ยกองไปอยู่อีกด้านหนึ่ง นะคะทีนี้เนี่ยเยื่อหุ้มเซลล์ที่ถูกพันเข้ากับแอ็กซอนหลายๆชั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดเป็นฉนวนไฟฟ้าขึ้นมาตรงบริเวณนั้นเพราะว่าเยื่อหุ้มเซลล์มีสมบัติเป็น ไขมันเป็นลิพิดนะคะการส่งกระแสประสาทของแอ็กซอนที่มีไมอิลินเนี่ยก็จะใช้วิธีการกระโดด นะคะกระโดดไปยังช่องตรงกลางที่มันไม่มีไมอิลินตรงนี้ช่องตรงนี้เราเรียกว่า node of Ranvier นะคะการส่งสัญญาณประสาท ผ่านแอ็กซอนที่มีไมอิลินเนี่ยก็จะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วเพราะใช้วิธีการกระโดดข้ามไปเรื่อยๆนะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าไมอิลินเนี่ย ขนาดใหญ่หรือกว้างเท่าไหร่เนี่ยการส่งสัญญาณประสาทก็จะยิ่งเร็วมากขึ้นนะคะทีนี้เรามาดูการเกิดไมอิลินในเซลล์ประสาทส่วนกลางนะคะหรือว่า Central Nervous System ก็คือเซลล์ประสาทที่อยู่ในสมองนะคะไมอิลิน sheath เนี่ยไม่ได้เกิดจากการสร้างของ Schwann cell ละตรงนี้จะเกิดจากเซลล์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่า oligodendrocyte นะคะโอลิโก oligodendrocyte เนี่ยต่างจาก Schwann cell ตรงที่ว่าจะไม่ใช้ทั้งเซลล์เนี่ยไปโอบรอบพันแอ็กซอนแต่จะยื่นเอาแค่ไซโตพลาซึมไปไปพันรอบแอ็กซอนซึ่ง โอลิโกเดนโดรไซต์หนึ่งเซลล์เนี่ยจะสามารถพันรอบแอ็กซอนเนี่ยเกิดเป็น Myelin sheath เนี่ยได้หลายตำแหน่งเลยนะคะ อาจจะพันในเซลล์ประสาทหนึ่งเซลล์หลายตำแหน่งหรือเซลล์ประสาทหลายๆเซลล์เลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่างจากระบบประสาทรอบนอกที่ชวานเซลล์หนึ่งเซลล์จะสามารถทำให้เกิด myelin sheath ได้แค่หนึ่งตำแหน่งเท่านั้นเอง นะคะแอ็กซอนประเภทที่สองก็คือแอ็กซอนที่ไม่มีไมอีลินหุ้มนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเกิดจากชวานเซลล์หุ้มเพียงแค่รอบเดียว ก็เลยไม่เกิดเป็นฉนวนไฟฟ้านะคะ การส่งกระแสประสาทหรือสัญญาณประสาทเนี่ยก็จะต้องทำให้กระแสประสาทเนี่ยเคลื่อนที่ไปตลอดความยาวของแอ็กซอนเลยนะคะ ก็จะทำให้การส่งกระแสประสาทเนี่ยช้ากว่าแบบที่มี แอ็กซอนเอ่อไมอีลินหุ้มนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ